สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมา สอนวิธีการ เอาเจ้าเครื่อง ไอเครื่องทำอาหารเครื่องนี้เนาะแล้วก็วิธีการทำอาหารให้ได้ นี่ครับผมนี่ ให้ได้ไอ เขาเรียกว่าอะไรนะฮอทดอกเหรอใช่ไหม ให้ได้ไอฮอทดอกอันนี้นะครับ วิธีการทำไม่ยากเลยครับผม แล้วฮอทดอกหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะพี่เอาไปทำอะไรนะครับก็ไปเพิ่มช่องสัตว์เลี้ยงนะครับถามว่าทำยังไงใช่ไหมเดี๋ยวผมพาไปดูครับผม ปึ๊บ นี่คอยมาปึ๊บเรามา craft ตรงนี้ครับนี่ผม craft ไปแล้วนะ นี่เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ แล้วก็เก็บนี่เลยครับ มันคือ head punch ใช่ไหม อ่านผิดอ่านถูกขออภัยนะครับนี่มันก็คือไอ้ตัวนี้นะครับไอ้ตัวนี้ถามว่าทำอะไรได้ใช่ไหมครับนี่ครับจะเห็นไหมว่า มันจะเพิ่ม เอาสัตว์เลี้ยงความจุสัตว์เลี้ยงนะครับปกติเราได้แค่เท่าไหร่นะ75หรือว่า85นี่แหละนะอันนี้ผมเพิ่มมาแบบโคตรเยอะแล้วนะครับ ทำไปประมาณ หลายรอบอยู่พอสมควรนะประมาณ5รอบได้แล้วนะครับ 5-6 รอบเนี่ยเราต้องมานี่ครับผม เพชรพันตรงนี้เนาะ ปึ๊บ เสร็จปั๊บ มันก็จะมี ingredient หรือส่วนผสมที่มันจะให้เรานะครับ เนี่ยมันก็คือจะมีไอ้ฮอทดอกอันนี้นะครับเนี่ย ตอนแรกผมก็คิดว่าทำยากนะแล้วผมก็คิดว่ามีบั๊กอยู่ผมก็เลยไม่ทำนะครับแต่พอไปทำไปทำมามันง่ายเว้ย ง่ายมากนะครับ ปึ๊บใช่ไหม small เสร็จปั๊บ แล้วก็ต้องมี small toy ด้วยนะครับ อ๋อถ้าสมมติเราไม่มีใช่ไหม small toy เนี่ย เราก็ cancel ไปก่อนครับเนี่ย small toy ใช่ไหม ปึ๊บเราก็มา craft ไอ้นี่ครับ เราก็ เสร็จปั๊บใช่ไหมเราก็ egg เนาะ แล้วก็ common egg ปึ๊บ เสร็จปั๊บก็ใส่ coconut บาย นะครับ แต่ไอ seed เนี่ยมันจะค่อนข้างหายากนิดนึงนะครับไอ seed เนี่ย เพราะว่าส่วนใหญ่ ไอเนี่ยไม่ค่อยขายครับ เห็นไหม ไอ coconut เนี่ยมันไม่ค่อยขายครับ เนี่ย เราก็ถามว่าทำยังไงใช่ไหม ผมมีต้นที่ปลูกกันแล้วแต่ถ้าไม่มีเนี่ย ก็อาจจะต้องรอครับ นี่ผมก็ใช้ reclaimer ครับเอา seed นะ นี่ต้นมะพร้าวนะครับนี่ เราขี้เกียจเก็บละ reclaim ปุ๊บเราก็จะได้ seed มานะครับเสร็จปั๊บเราก็ไป ส่งให้อันนี้เลยครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ก็ craft เลยครับ นี่ก็จะได้ small toy แล้วเรียบร้อย 10 นาทีรอไปครับ 10 นาที มาเดี๋ยวมาพูดถึง ไอ้วิธีการได้เจ้าเครื่องนี้ก่อนเนาะเพื่อที่เราจะได้เพิ่มสัตว์เลี้ยงกันนะครับ ไม่ยากเลยนะครับทำง่ายๆนะครับ เดี๋ยวดูวิธีการลั่น ตอนแรกมาเรามาเขียนคำว่า garden ก่อนเลยครับ ตรงนี้นะ สวนไกด์นะครับ หรือว่าไกด์สวนเองนะครับ นี่นะเราจะได้เป็นหนังสือนี้นะครับ ชื่อว่า Garden Guide นะครับ เมื่อเรากดเข้าไปครับ กดเข้าไปปั๊บมันจะมีตั้งแต่ Player เนาะก็คือเลเวลของผมผมทำไปถึงแค่ 2 เองนะครับทำไปนิดเดียวเองนะครับ แล้วก็จะมี Diary Quest มาอยู่ตรงนี้แทนแล้วนะครับทำเสร็จก็จะได้2 seed pack เนาะแต่แล้วก็จะมี ตรงนี้ครับผม Achievement ที่เราต้องมาทำ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพืช นะครับ เป็นว่าพืชเราแบบมีเคยผ่านต้นไหนมาบ้างนะครับ มันก็จะมีหมดเลย เราเคยได้ต้นอะไรบ้าง อย่างเช่นอย่างเงี้ย bone blossom จริงๆผมไม่มีนะ แต่ผมได้ของคนอื่นมาอย่างเงี้ยมันก็จะขึ้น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 ให้นะครับ ก็จะเป็นแบบคล้ายๆกับสมุดแบบ ว่าเราเคยมีอะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ สมุดสะสมนั่นเองนะครับ นี่ก็จะมีทั้งอาหาร cosmetic นะครับ สัตว์เลี้ยง แล้วก็จะมีพืชเนาะ แล้วก็อันนี้ที่มาถึงหลักสำคัญของเรานะครับ เราต้องเข้ามาตรง achievement นะอันที่ 3 นะครับ มีโปรไฟล์เสร็จใช่ไหม diary เสร็จปั๊บจะอยู่ข้างล่าง diary ก็คือเป็น achievement นะครับ ตรงนี้เนาะ เราต้องเข้ามาทำตรงนี้นะครับ อย่างแรกคือ shovel 100 plant นะครับ ก็คือ เราต้องเอาไอ้ที่ขุดอันนี้นะครับ เนี่ย ที่ขุดอยู่ไหนเอ่ย นี่ครับ นี่ มันคือที่ขุดอันนี้ครับ ไป destroy plant 100 อันนะครับ แต่ว่าเวลา destroy เนี่ย เราต้องห้าม destroy ผลไม้ที่เก็บได้รอบเดียวนะครับ อย่างเช่นพวก แครอทอย่างเงี้ยก็จะไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเก็บได้รอบเดียวใช่ไหม ต้องไปทำพวกบลูเบอร์รี่ สตรอเบอรี่อย่างนี้นะครับ หรือว่าพวก อะไรอะ corn อย่างนี้นะครับ corn corn ที่มันเก็บได้หลาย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 รอบนะครับ มันก็จะได้นะ แต่ว่าถ้าคุณทำแบบอันที่เก็บไม่ได้หลายๆรอบอย่างเงี้ยไปทำพวก อะไรอะไอ bamboo อย่างเงี้ยนะครับ แครอทอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะไม่ได้นะครับ ไม่ได้ quest เนาะ เราต้องทำไอ้พวกบลูเบอร์รี่สตรอเบอรี่แล้วก็ไอ้พวก corn อย่างงี้นะครับ ง่ายๆนะครับ ไปปลูกนะครับ ปลูก corn ปลูกบลูเบอร์รี่ ปึ๊บปึ๊บแล้วก็เด็ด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 ใช้นี่นะครับ เนี่ย พิมพ์ไปว่า shovel นะครับ destroy plant ก็ได้นะครับ แล้วก็ไปขุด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 ให้ครบ100ต้นนะครับ ถ้าสมมติไม่พอเราก็ไปซื้อ seed มาขุดซื้อ seed มาขุดเรื่อยๆนะครับ จนเสร็จเนาะ โอเค อันนี้ผม guide quest แรกไปแล้วนะครับ ต่อไป quest ที่2ครับผม Quest ที่ 2 ก็คือ harvest 200 แครอทก็คือปลูกแครอทไปนั่นแหละนะครับ ไปซื้อ seed มาแล้วก็มาปลูกแครอทให้ครบ 200 ต้นนะครับ แล้วก็เก็บนั่นเองนะครับง่ายๆครับ แล้วเราก็ give 1แครอทเราก็ไปหาเซิร์ฟรวมก็ได้ครับ แล้วเราก็ไปเอาแครอทให้ 1 อันนะครับ เสร็จปั๊บ5 sell 500สตรอเบอรี่นะครับ ก็เราก็ไปเอาสตรอเบอรี่มาขายนั่นเองนะครับ ก็ไปซื้อสตรอเบอรี่แล้วก็มาปลูกแล้วก็ไปขาย ผมแนะนำเนาะก็ปลูกต้นสตรอเบอรี่ก่อน แล้วก็ เก็บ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 ขายครบ500เสร็จปั๊บเราค่อยเอามา destroy plant นะครับ ก็ใช้ไอ้ shovel เมื่อกี้เนาะเนี่ยใช้ไอ้เนี่ยนะครับ destroy ไอ้สตรอเบอรี่ไปนะครับ มันก็จะได้ ยิงนกได้นกยิงนกตัวเดียวไม่ใช่ดิยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวนะครับ ประมาณนี้ ต่อไปนะครับ ก็จะมีการ give 5 สตรอเบอรี่เนาะขายเสร็จปั๊บก็ต้องไปให้ด้วย5ต่อ5 5ผลนะครับ เอาไปให้คนในเซิร์ฟรวมเหมือนเดิมนะครับ ง่ายๆครับไม่ยาก เสร็จปั๊บพอเสร็จอันนี้ปั๊บเราต้องมากด ตรงไอ้ไม่ใช่กดตรงขวาขวานี้นะครับ หลายคนสงสัยว่าพี่ทำ quest เสร็จแล้วรับตรงไหนนะครับ ต้องมากดซ้ายตรงนี้นะครับ ล่างๆแกนอะไรเนี่ย puzzle อ่ะ puzzle หรือ puzzle นะครับ ไปนะครับภาษาอังกฤษไม่เก่งนะครับ ก็มันจะมี common achievement ใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมของผมมันจะกลายเป็นคำว่า complete ไปแล้วนะไอ้สีเขียวๆอันนี้นะครับ เราต้องมากดนะครับข้างล่างนะครับ ปุ๊บเราก็จะได้มาเป็นทางด้านของ เครื่องทำอาหารถามว่าเครื่องทำอาหารอยู่ไหนใช่ไหมครับ อยู่ในของตกแต่งครับผมนี่ เราต้องมาที่ของตกแต่งครับ มันจะอยู่เนี่ย เราต้องลองเลื่อนหาแต่ว่าผมวางไปแล้วนะ มันก็จะไม่มีอยู่ในของตกแต่งแล้วนะครับ เพราะงั้น เราก็ ไปหาในของตกแต่งเอานะครับ พอเราทำ quest เสร็จแล้วนะ เราทำ quest เสร็จปั๊บเราจะได้มาเป็นของทางด้านของไอ้เครื่องทำอาหารเครื่องนี้นะครับ เสร็จปุ๊บ garden guide ของเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้แล้วนะครับ เราก็เก็บเลยนะครับ แค่นี้เอง เสร็จปั๊บวิธีการทำ craft ง่ายๆเลยครับ เราต้องใช้ทางด้านของพริกครับ พริก1ต้นครับ ปุ๊บเราก็ไปหา ถ้าสมมติเราไปขายมาเราไม่มีเราก็เก็บเลยผมเก็บให้ดูเลย ปุ๊บ1ต้น แล้วผมเก็บหลายๆต้นเลยก็ได้นี่ปุ๊บทั้ง corn นะ corn แล้วก็พริกด้วยนะครับเนี่ยเราเก็บปุ๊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 บแซลมอนปุ๊บเสร็จปั๊บก็ใส่ corn ไปครับหลังใส่พริกเสร็จปั๊บเราก็ใส่ไอ้ corn นี่ครับเราพิมพ์ไปว่า corn เนาะ ต้นที่เราปลูกนั่นแหละต้นที่ผมปลูกสีทองนี่ก็คือต้นนี้นะครับ ก็คือ corn นี่ถามว่าซื้อตรงไหนนี่ครับง่ายๆครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเลย มันจะมีทางด้านของ เราต้องซื้อแล้วมีต้น corn seed ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ทางด้านของ ต้นพริกเนาะก็คือต้น pepper อันนี้นะครับ นี่ เราก็ต้องมีทางด้านของ อีกต้นหนึ่งก็คือ Giant Pine Corn อันนี้นะครับ Giant Pine Corn อันนี้เนาะ เราต้องมีนะครับ ต้นนี้นี่ขาดไม่ได้นะครับ ต้องมีเนาะ เสร็จปุ๊บ พอเราเก็บนี่นะครับ เรามาดูตรง ingredient ตรงนี้นะ ส่วนผสมของเรานะครับ แล้วก็มาต่อนะครับ เมื่อกี้หลุดไปนิดนึงนะครับ ปั๊บมันก็จะมี เมื่อกี้ผมใส่ pepper ไปแล้วเนาะ ต้น pepper เนาะ ที่ผมแนะนำไป pepper corn แล้วก็ giant เนาะ อันนี้นะครับ ต้นนี้ก็คือต้นไอ้ต้นนี้นะครับ ที่ผมไอ้ giant pine corn อันนี้นะครับ ปึ๊บ แล้วก็เก็บมานะครับ แล้วก็ใส่ ตรงนี้ได้เลย นี่เราก็ search คำว่า giant ไปปึ๊บ ก็จะเจอนะครับ นี่เราก็ใส่ เราก็กด cook ได้เลยครับ รอประมาณ โอ้ยเรากด cook ไม่ได้ เพราะมีต้นข้างหลังให้เก็บ เสร็จปั๊บใช่ไหม มันจะรออยู่ทั้งหมดอยู่ประมาณ 7 นาทีนะครับ ซึ่งผมมองว่าเป็น 3 ส่วนผสมนี่ทำง่ายมากนะครับ แล้วสายฟรีทุกคนมีนะครับ กลายแบบสายฟรีเลยนะครับ ไม่ต้องไปใช้ bone blossom ที่มาไม่ทันนะครับ เราก็ใช้ทางด้านของ pepper ต้นพริกนะครับ ต้น corn แล้วก็ทางด้านของ ต้นไอ อะไรนะ giant นะครับ เสร็จปั๊บนะครับ เราก็ไป รับของที่เรา craft ไว้เมื่อกี้นี้นะครับ อันนี้เราจะเหลืออีก1นาที50วินะครับ นี่ผมจะไม่เร่งเวลาละกันนะครับ นี่ถือว่า ปล่อยให้มันไหลไปนะครับ แต่ว่าทุกคนต้องมีนะ small toy กับ small treat นะครับ 2 อันนะ เก็บไว้เยอะๆยิ่งดีนะครับ มันจะได้ทำได้เยอะๆเนาะ แล้วก็ไอ ของที่เราจะทำเนี่ย มันจะตันที่ผมจำไม่ผิดมันจะตันอยู่ที่ 125 นะครับ พอเราคราฟมาเสร็จใช่ไหม แล้วเราเอาไปลงเครื่องอ่ะ เขาเรียกว่าไม่ใช่ลงเครื่องสิ เอามาเข้าตัวเราอ่ะ มันจะได้เพิ่มมาอีกประมาณสัก 50 ตัวนะครับ อันนี้นะ ทำได้ 50 รอบนะครับ ซึ่งผมตอนนี้ผมทำไอ้ นี่ครับ ผมทำไอ้ของอันเนี้ย ไว้ประมาณอยู่ 15 อันแล้วนะครับ ที่จริงอ่ะ ถ้าใครที่แบบว่าทำอ่ะ ผมมองว่าไปใช้ไอ้อะไรนะ ลิงจ๋อ ใช่ดิ ไอ้กอริลล่าครับ ไอ้กอริลล่าเนี่ยดีนะ เพราะว่ามัน craft ทีได้2เลยไง มันก็จะประหยัดเวลานะ แต่ผมก็มองว่าผมต้องฟาร์มเวลไปด้วยนะครับ ผมก็เลยไม่ใช้กอริลล่านะครับ นี่ ผมฟาร์มเวลไปด้วยเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมีไกด์แล้วกันเนาะ สำหรับถ้าใครที่อยากจะให้ผมแบบ ไกด์สำหรับ สายฟรีทำเวลอะไรอย่างนี้นะครับ ก็บอกได้นะครับ แต่เอาจริงๆมันก็ไม่ได้สายฟรีหรอกนะครับ เพราะ ID เนี้ยผมเป็น ID ที่ ซื้อแค่คอดับโคดามะมา30 บาทนะครับ แค่ตัวเดียวนะครับ ที่เหลือผมไม่ได้ซื้อเลยนะครับ นี่ผมแลกมา ด้วยน้ำพักน้ำแรงของผมเองนะครับ แล้วผมก็ขายสัตว์ไปด้วยนะครับ ที่จริงมันก็กบ30 บาทผมไปแล้วแหละนะครับ แต่ไม่เป็นไรผมก็เรียกผมว่า สาย30 บาทก็ได้นะเพราะว่าเหมือนมันเป็นทุนที่ผมทำมานะครับ นี่ ทุน30 บาทนะครับ ต้นทุนนะแต่ตอนนี้กำไรไป น่าจะเกินแล้วนะครับ แล้วก็ใส่ common ใช่ไหมแล้วเราก็ใส่ไอ้ นี่ครับ ปึ๊บ แล้วก็ใส่ small tree กับ small treat นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บนี่ครับแล้วก็กดส่งเลยนี่ เราต้องรอนี้ต้องรอครึ่งชั่วโมงนะครับอันนี้นะ เสร็จปั๊บเราส่งปั๊บเราก็ค่อยมารับเอานะครับก็นี่ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับ การที่เราจะได้ทางด้านของไอเทมเพิ่มช่องสัตว์เลี้ยงนะครับแนะนำว่าทำดีนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้สัตว์เลี้ยงเราต้องใช้เยอะนะครับโกเลมก็ต้องใช้นะครับหรือแม้กระทั่ง คอยอย่างเงี้ยก็ต้องใช้นะครับคอยอย่างเงี้ยเอาไว้แบบเปิดไข่แล้วได้สัตว์เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยได้ไข่คืนมาหรือว่าจะเป็นทางด้านของ แมวน้ำอย่างเงี้ยก็ ต้องมีเอาไว้เผื่อแบบขายสัตว์แล้วก็ได้ไข่คืนมาอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งมันก็ดีนะครับเดี๋ยวนี้มันใช้ช่องสัตว์เยอะนะครับแต่ถามว่าผมจะทำไหมตอนนี้ผมทำแค่ฟาร์มเวลเนี่ย ฟาร์มเวลมันเป็นฟาร์มที่ไม่ควรสลับไปมาไงเพราะว่ามันมีเฟรนช์ฟรายเลยครับไอตัวเฟรนช์ฟรายเนี่ยมันทำให้ เราสลับสวนไปมาไม่ได้นะครับ คือตัวอื่น cooldown มันน้อยไงแต่เฟรนช์ฟรายอ่ะ cooldown มันแบบ 30-40 นาทีเลยนะครับยิ่งถ้าไม่ใช่ตัวพวก rainbow หรือตัวใหญ่เนี่ยมันล่อไป 50-60 นาทีเลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยไอ้เฟรนช์ฟรายเนี่ยมันต้องรีให้ได้ buff rainbow นะครับถ้าไม่ได้เนี่ย ค่อนข้างจะเหนื่อยนิดนึงนะครับ ไม่ rainbow ก็โกนะครับ2อันนะครับเพื่อลด cooldown นะไม่งั้นมันรอไม่ไหวนะครับรอเป็น 50-60 นาทีเนี่ย ผมก็รอไม่ไหวนะ ก็เลย ไม่ทำไอ้พวกนั้นดีกว่านะครับมันแบบ มันต้องสลับสวนไปมาไม่เหมาะกับคนที่ฟาร์มเวลนะฟาร์มเวลไม่ควรสลับไปมานะครับ มันต้องอยู่เองเนี่ยให้เอา cooldown อย่างนี้นะครับเนี่ยผมใช้ อะไรนะ พี่ชอกนะครับ พี่ชอกนี่ผมก็ไปแลกมานะ แลกมาแบบ โคตรแพงนะ และคูณใช้และคูณดิโลใช้ไม่ใช่ใช้และคูณใช้ไอ้อะไรนะ ตัวอะไร จำชื่อไม่ได้ ดิสโก้บีอย่างเงี้ยนะครับใช้ไปเยอะพอสมควรนะ กว่าจะได้มานะครับแต่ผมได้มาตอนที่มันยังไม่เป็นโกนะครับผมไปทำโกเองนะ ได้มาตอนที่เป็นตัวธรรมดาเลยนะครับ จริงๆก็อยากได้ rainbow แหละนะครับแต่ว่าโกก็หายากแล้วนะครับผมว่านะครับใช้แค่นี้ก็โอเคละนะครับใช้โกไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยถ้าสมมุติว่าผมฟาร์มเวลสัตว์แบบลั่นๆแล้วอ่ะผมค่อยมาไล่แก้ให้มันเป็น rainbow ก็ยังไม่สายนะเราดูก่อนว่าโกมัน ขนาดไหนนะครับมันช่วยได้ขนาดไหนนะต้องรอดูนะครับ นี่โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็นี่โอ้โหแป๊บๆขึ้นมาแล้วนะครับ แต่อย่างที่บอกว่าต้องรอ cooldown นานหน่อยนะครับ แต่ทีนี้ก็ใครที่ชื่นชอบก็ฝากคนละไลค์หน่อยละกันนะครับ สำหรับไกด์ทำอาหารตรงนี้นะ ไม่ต้อง <laughs> ไปง้อไอ้หนูแล้วคือไอ้หนูนี่คือผมเกลียดมากนะคือกิจกรรมที่ผมเกลียดมากก็ผมต้องกลับมาเพื่อทำมันอีกรอบนะครับ กิจกรรมทำอาหารตรงนี้นะ ทำไว้แค่50อันก็พอแล้วนะครับ มันมากกว่า50ไม่ได้เนาะเราทำไป50เราก็ถือว่าเราเสร็จกิจแล้วนะครับกิจนี้เราก็เสร็จแล้วนะครับง่ายๆเพิ่มช่องสัตว์เลี้ยงง่ายๆแบบนี้เลยครับโอเคทุกคน ไปจริงแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ